กราบสวัสดีชาว วันพันแมน The Strongest ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามหก กับ ไอ ดี พลังรวมหกล้านหกแสน อันดับพลังอยู่ที่อันดับที่ สิบหก ผ่านด่าน ยี่สิบห้า ตัวละครสุดเก่ง ยี่สิบ กิลด์อันดับหนึ่ง ไอ ดี นี้มีตัวละครทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ได้แก่ด้วง เอส เอส อาร์ บวก อาวุธ สอง ดาว อุปกรณ์ เซตแฟตนะครับ อัตราดูดเลือดของตนเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สปีดของตนเองเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดบัฟเพิ่ม เอช พี ทั้งหมดนะครับ
それと俺はボホイではなく
ตัวที่สอง เมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวก เพิ่งสุ่มมานะครับตัวนี้ อาวุธ สอง ดาวนะครับ อุปกรณ์เป็นโจมตี เน้นโจมตีนะครับ การ์ดบัฟ โจมตี
ほんと、
ฟูบุกิ เอส เอสอาร์
私がいないとダメね。
สี่ดาวนะครับตัวนี้ อาวุธ สาม ดาวครับ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับ โจมตี เน้นโจมตี การ์ดบัฟ เพิ่มโจมตี
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิกใจเกเรห้า ดาว
見逃してやってもよかったんだ。
เหลืองสาม ดาวม่วงนะ ดีมากครับ ห้า ดาวเหลือง ไปดูที่อาวุธครับ อาวุธ สอง ดาวครับ อุปกรณ์เน้นความเร็วนะครับ จะได้เปิดก่อนโซนิก ต่อด้วยโกเกตสึนะ อาวุธ สอง ดาวนะครับ โจมตี โจมตี เอช พี โจมตีครับ
何それ、くだらないな。
เด็กจักรพรรดิเด็กนะครับ อุปกรณ์ สอง ดาวนะครับ เอ๊ะ ถูกแล้วครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของในตัว อันนี้ยุงแดงนะครับ
こんなに強くなったんですもの。
ไปดูที่รูนกันบ้างนะครับ รูนเปิดทั้งหมด สาม หน้านะครับ ต่อด้วยกระเป๋าของดอง ตัวดำทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับ เพิ่งเปิดเมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ ตัวอาวุธ สามสิบสาม ใบ ตัวแดง เจ็ด ใบ กำไร ซัพพอร์ต หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ ชิ้นส่วนสากล ฮีโร่ สามสิบสาม ชิ้น ปีศาจ ห้า ชิ้น หินพัฒนาฮีโร่ห้าชิ้น หินปลุกตื่นคิง เอส เอส อาร์ บวก หินปลุกตื่นเมทัลไมท์ ท่านไนท์ เอส เอส อาร์ บวก หินปลุกตื่นบาคุซัน เอส เอส อาร์ บวก การ์ดคืนค่าห้าชิ้นนะครับ สำหรับคิงขาดแค่ร่างแรกนะครับ ขาดแค่ไอ้ร่างแรกมันก็สามารถทำ เอส เอส อาร์ บวกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป พี วี พี ให้ดูนะครับ เปิดมาด้วยโซนิกฝั่งผมนะครับ ต่อด้วยโกเคสึนะครับ ด้วงไล่ต่อยครับ ระบำข้างพินาศ บาคุซัน เอส อาร์ บวกลงไปนอนกับพื้นครับ ต่อด้วยเมทัลไนท์ครับ หมดทีมนะครับ จังหวะนี้ อย่าไปดูอีกตัวหนึ่งกันบ้างนะครับ เอาแบบพลังเยอะๆขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเรามา พี วี พี กันอีกรอบให้ดูนะครับ อันนี้ น่าจะเป็น Easy Gaming นะครับ ช่อง Easy Gaming ครับ ไปกดติดตามก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง พี วี พี กันให้ดูนะครับ ฝั่งผมได้เปิดก่อนเป็น โซนิก ใจเกเรนะครับ วัคซีนแมนเขา ลงไปนอนกับพื้นนะครับ จังหวะนี้ ต่อด้วยบอลทองครับ อืม ยังไม่ตาย ด้วงผมไล่โชกครับจังหวะนี้ บอลทองเรียบร้อยครับ ต่อด้วยโกเกตสึ อืม แทบไม่เข้าครับ โซนิกฝั่งเขาเปิดมา ใส่ด้วงฝั่งผมครับ เจ็บอยู่นะครับ ด้วงไล่ต่อยครับจังหวะนี้ อืม ลงไปนอนกับพื้นครับ ต่อด้วยเมทัลไนท์ เอส อาร์ บวกฝั่งผมครับ เรียบร้อยไหม เหลือทัตสึมากิเพียงตัวเดียวนะครับ ต่อด้วยฟูบุกิ เอส อาร์ ฝั่งผมครับ อืม ยังไม่ตายนะครับ ไม่ติดไม่ย่อท้อ ดวงผมไล่ชกรอบสุดท้ายครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้ สามารถติดต่อมาได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ชื่อเฟซแล้วก็ข้อมูล ไอ ดี ตัวไว้ให้นะครับ ตัวดำยังซื้อได้อีก สิบสาม ใบนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่านที่กดติดตามและ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
ช่องทางการซื้อขายและติดตาม เฟซบุ๊ก ดวงเฉลิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้โปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ